คลิปนี้มาดูเฉลยแนวข้อสอบนายสิบตำรวจแบบเน้นๆกันต่อครับ อยากให้ทุกคนมีอนาคตครับ ข้อ 9 อันนี้เป็นข้อ 9 นะ ไม่ใช่อยู่ในตัวเลขของอนุกรมครับ มีตัวเลขอยู่ชุดหนึ่งต้องหาพจน์ที่ 10 พจน์ที่ 10 มันก็ไม่เยอะจนเกินไป เราคิดแบบโบราณเลยครับ มาดู 5 8 13 20 29 40 5ในพจน์ที่ 1 8 พจน์ที่ 2 13 พจน์ที่ 3 20 พจน์ที่ 4 29 พจน์ที่ 5 40 พจน์ที่ 6 พจน์ที่ 7 พจน์ที่ 8 พจน์ที่ 9 พจน์ที่ 10เราต้องการหาพจน์ที่ 10 พจน์นี้มันคือตัวเลขอะไร เราก็มาดูว่า 5 มา 8 คือบวก 3 8 มา 13 คือบวก 5 13 มา 20 คือบวก 7 20 มา 29 คือบวก 9 29 มา 40 บวก 11 มา 40 มาพจน์ที่ 7 มันก็ต้องบวก 13 40 บวก 13 มันก็คือ 53 พจน์ที่ 7 มาพจน์ที่ 8 ก็ต้องมาบวก 15 มันเพิ่มทีละ 2 53 บวก 15 เป็น 68 68 พจน์ที่ 8 มาพจน์ที่ 9 มาก็ต้องบวก 17 68 บวก 17 คือ 85 มาพจน์ที่ 10 ที่ต้องการแล้วนะ ต้องบวก 19 85 บวก 19 ได้ 4 ทด 1 9 เป็น 10 ได้ 104 เพราะฉะนั้นพจน์ที่ 10 ของตัวเลขอนุกรมชุดที่โจทย์ให้มานั้นคือ 104 กับตอบข้อ 2 ครับ ข้อ 10 ต้องรู้เรื่องการเรียงลำดับของพยัญชนะภาษาอังกฤษ ต้องรู้ไว้บ้างเลยนะ เพราะเทรนนี้ก็ชอบออกบ่อยเหมือนกัน นะครับ A B C D E อะไรประมาณนี้นะครับ และไอตัวเลขท้ายๆมันก็คือU แล้วก็ V แล้วก็ W แล้วก็ X แล้วก็ Y แล้วก็ Z ในประมาณนี้เนาะ มาดูการจัดเรียงตัวเขาอย่างเงี้ย มาดู C C มา D นะ C มา D C มา D เนี่ยอันนี้ตัวแรก อันนี้ท้าย เขียน อันนี้แรกนะ อันนี้ท้าย ในทำนองเดียวกัน C มา D อันนี้ก็ท้าย นะไอตัวพยัญชนะที่อยู่ต้นๆเนี่ยมันสลับกันแรกท้าย อันนี้ E นี่แรก เพราะฉะนั้นพยัญชนะที่ต่อจาก E เนี่ยตัว F ต้องอยู่ท้าย อันไหน F ต้นตัดไปเลยท้ายอ่ะวัดใจกัน1กับ2มาดู x เนี่ย อยู่ท้ายพอ W มาดูหมวดหมู่ของพยัญชนะที่อยู่ในกลุ่มตัวท้ายนะครับ พวก U V W X Y Z เนี่ย X ท้ายแล้วพออีกอันนึง แรก อันนี้ท้ายเพราะฉะนั้นไอ้พยัญชนะที่อยู่ตัวท้ายๆของการเรียงลำดับ พจน์ที่4เนี่ยมันต้องเป็นตัวแรก อะไรที่มันก่อน V อ่ะ ก่อน V ก็คือ U เพราะฉะนั้นตอบข้อ2ครับ ข้อนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนมากแต่ว่าเราต้องเรียงลำดับ พยัญชนะภาษาอังกฤษให้ได้ ต้องได้เลยนะเพราะว่าบางปีเอามาออกแล้วก็เห็นบ่อยๆอยู่นะครับ ข้อที่11ของชุดนี้นะครับข้อที่3ของ EP นี้ มีตัวเลขมา3 1 6 4ชุดเนี้ยโจทย์ให้หาค่า A A คืออะไรล่ะ ให้หาค่า A นะครับ มาดู316แล้วก็41เฮ้ย ตัวเลขมันเดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวลดเดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวลดมันมั่วไปหมดอ่ะนั่นแสดงให้นึกอีกมุมมองว่าเฮ้ยมันอาจจะมีว่า อนุกรม2ชุดอยู่ใน section เดียวกัน หรืออนุกรม2ชุดอยู่ในแถวเดียวกันก็ได้อ่ะมาดูนะ3มา6เนี่ยข้ามมาบวก3 6มา11คือบวก5 11มา18คือบวก7 18มา27บวก9เพราะนั้น27มา A ก็ต้องบวก11 27บวก11มันก็คือ38ครับเพราะฉะนั้น A คือ38ตอบข้อ4เลยครับอยู่กับเรา อะไรอะไรก็ง่ายครับอนุกรมมันเป็นของวัตตกะกระบวนการคิดเชิงเป็นเหตุเป็นผลให้คอยตามกัน นะครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ